สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนาย C nine Channel กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม New Bug นะครับ เอ้ย เกม New World ครับผม <laughs> กลายเป็นเกม New Bug ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวจะมาอัปเดตนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานี้นะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เนาะของบ้านเราคือวันที่ สามสิบ ตุลานะครับ จะมีการปิดเซิร์ฟกันอีกครั้งนะครับ เพื่อทำการแก้บั๊กนะครับ เป็นเวลา สาม ชั่วโมงนะครับ แต่ละ region โดยของเราเนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลีย region นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง ทุ่มนะครับ โดยรายละเอียดที่เขาจะแก้มีดังนี้นะครับ อันแรกมี Gold Duplication Bug นะครับ ก็คือบั๊กที่ทำให้มีทองมีเงินเนี่ยแบบซ้ำซ้อนขึ้นมานะครับ อันที่สองนะครับอ่านี่มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะ Great Axe Bloodlust นะครับ ก็คือสกิล Great Axe นะครับที่วิ่งเร็วตลอดเวลานะครับ สกิล Ultimate ฝั่งซ้ายนะครับนะก็มีการแก้ในวันนี้นะครับ อันต่อไป Equipping to Life Staff อ่ะอันนี้รู้กันในนามบั๊กปืนกลนะครับ ยิงรัว Life Staff ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ Life Staff สองอันสลับไปสลับมาจะยิง Light Attack นะครับ แบบรัวเป็นปืนกลได้เลยนะครับ อันต่อไป Trading Post not receiving gold แล้วก็ not receiving item อ่ะอันนี้ผมว่าหลายคนคงจะเจอนะครับ มีคนพูดกันหลายคนเลยก็คือ ถ้าเกิดเราวางขายของหรือวางซื้อของไปเนี่ย ของที่เราขายได้นะครับ ในตอนที่เราออฟไลน์อยู่เนี่ย เราจะไม่ได้เงิน หรือของที่เรารับซื้อมาตอนที่เราออฟไลน์เนี่ย เราไม่ได้ของนะครับ อันนี้เขาบอกเขาจะแก้เนาะ จริงๆมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปขยายความให้อีกทีหนึ่งนะครับ uh, Housing compensation text appear as a string นะครับ มี player cannot transfer server due to active order อันเนี้ยเกี่ยวข้องกับ Trading Post อันนี้ด้วยนะครับ ก็คือต่อให้เราเอ่อเหมือนกับมีเขาเรียกมีออเดอร์ค้างนะครับ เกี่ยวกับ Trading Post เนี่ยทำให้เราย้ายเซิร์ฟไม่ได้นะครับ Houses and houses items in them have disappeared ก็คือบ้านแล้วก็ของในบ้านนะครับ ไอเทมในบ้านหายไปนะครับอันนี้มีมีหลายคนเจอเหมือนกันนะครับ บ้านหายไปหนึ่งหลังสองหลังก็มีนะครับ Player are unable to transfer to different server if they have an active sales order อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ กับจริงๆ เนี่ย ต่อให้เราจะมี active sales order ตอนแรกๆ เนี่ย เรายังย้ายได้นะครับ แต่ว่าของที่เราย้ายเนี่ย มันจะมีปัญหา ตอนหลังเขาเลยแบบไม่ให้ย้ายนะถ้ามี แต่เราเนี่ยบางทีไป cancel แล้วก็ยังไม่ได้นะตอนหลังนะครับ ยังมีออเดอร์ค้างอยู่นะครับนะดูต่อไปนะครับ Inconsist inconsistent ice storm spell effects does not damage sometime อ๋อ อันนี้ก็คือ skill ice storm นะครับ ของ Ice Gauntlet เนี่ยเอ่อบางทีนะครับ ก็ทำ damage ปกติ บางทีเนี่ยไม่ทำ damage นะครับ บางทีทำ damage แค่ damage ครั้งแรกแล้วก็หยุดไปนะครับ แล้วอยู่ๆก็มาทำ damage ต่อนะครับ อันนี้ผมก็เจออยู่เหมือนกันนะครับ บางครั้ง อันต่อไปนะครับเอออันนี้เนี่ย อันนี้น่าแก้เหมือนกันนะครับ Resilient Perk giving damage absorption instead of critical damage absorption ก็คือ perk Resilient นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไม่คุ้นเนี่ยไปดูในชุด Faction ได้นะครับ ชุด Faction เนี่ยจะมี perk นี้อยู่ก็คือเป็น perk ที่ไว้สำหรับลด damage critical นะครับ critical damage absorption นะครับ แต่ตอนนี้มันทำงานผิดก็คือว่ามันไป damage absorption ทุกอย่างเลยนะครับ ต่อให้ไม่ crit เนี่ยก็ลดด้วย เออบางทีผมก็งงนะผมใส่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนแรกผมไม่รู้นะว่ามัน bug ก็คือใส่ปุ๊บรู้สึกมันมันถึกดีนะ <laughs> ผมก็ใส่เวลาตอนไป Outpost Rush เนี่ยล่าสุดผมใส่ไปนะครับ ก็สู้ได้ดีเลยนะครับ นี่เขาจะแก้แล้วนะครับ เฉพาะ crit เท่านั้นนะครับผมที่จะลดไป Amber Gem and Intelligence Gem not working correctly อ๋ออันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ ผมเคย test อยู่นะครับว่าเฮ้ยทำไม damage มันแปลกๆนะครับ ก็คือว่า gem Amber แล้วก็ gem ที่เกี่ยวกับ Intelligence นะครับ พวก gem ธาตุนั่นแหละนะครับ บางครั้งเนี่ยมันคำนวณค่า attack ผิดนะครับ แทนที่มันจะคำนวณจากโฟกัสกับ int นะครับ ในกรณีที่เรามีค่าโฟกัสกับ int เนี่ยสูงกว่าพวก weapon damage นะ แต่บางทีมันไปคำนวณจาก weapon damage นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกคนไหมนะ แต่ผมผมเป็นอยู่บางครั้งนะครับ อันต่อไปนะครับ player are spawning dead and unable to respawn ก็คือเอ่อเวลากดเกิดมาเนี่ย เกิดมาปุ๊บตายต่อแล้วก็กดเกิดต่อไม่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่เคยเจอนะ ไม่รู้ใครเคยเจอบ้าง ถ้าเพื่อนๆเคยเจอบอกกัน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอ่ะอันต่อไป Fireball sometimes does not connect with the enemy อ๋ออันนี้ อันนี้ผมก็เจอเหมือนกันนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่ Fireball ด้วย อ่ะ เอา Fireball ก่อน เวลาเรายิง Fireball ไปมันจะแบบโค้งๆเป็น projectile ครับ เรายิงใส่มอนก็จะโดนมอนนะครับ แต่ใน bug เนี่ยบางทีเนี่ยมันทะลุไปเลยนะครับ ทะลุพื้นทะลุโลกลงไปข้างใต้เลยนะครับ ก็คือไม่โดน damage นะครับทั้งที่เรายิงตรงแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ที่ผมเจอ Life Staff อีกเหมือนกันนะครับไอ้ skill beacon เนี่ยบางทีกดยิงปุ๊บยิงตรงมอนนะครับ แต่เป้ามันหันขึ้นข้างบนเฉยเลย แล้วก็ยิงทะลุโลกออกไปเลยก็มีนะครับ ไม่รู้จะแก้ด้วยหรือเปล่าเนาะต่อไป stacking multiple health regen food buff อ่าอันนี้นะครับผมเพิ่งจะโพสต์คลิปไปเองนะครับเนี่ยเขาจะแก้แล้วนะครับ ก็คือการกินอาหาร health regen เนี่ยหลาย ๆ จานนะครับ มันทำให้เด้งเลือดได้หลายหลายหลายจานพร้อมกันนะครับเขาจะแก้แล้วนะครับอ่ะอันต่อไปเอออันนี้ผมยังไม่ได้ test เลยนะเนี่ยเพิ่งทราบมานะครับ <laughs> เขาแก้แล้วนะครับก็คือว่าเวลาเราลุกนั่งลุกนั่งรัวๆเนี่ยอยู่ในวง heal sacred ground นะครับ sacred ground เนี่ยของของ Life Staff เนี่ยมันจะ heal รัวเลยนะครับอันเนี้ยเออเคยเห็นคลิปมานะครับ แต่ยังไม่ได้ลองนะ อันนี้เขาจะแก้แล้วครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นมันค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับ กดลุกนั่งรัวๆที่ผมเห็นคลิปมาเนาะแล้วก็ heal รัวๆเลยนะครับ อันสุดท้ายที่จะแก้วันนี้นะครับ คือ some player are getting stuck dead after participating in outpost rush นะครับ ก็คือคนที่ไปเล่น outpost rush มานะครับติดอยู่ในความตายนะ ไม่สามารถเกิดได้ใช่ไหมอันเดียวกับอันนี้หรือเปล่าเนี่ยอันไหนละเนี่ย spawn dead นะ แต่ผมลง outpost rush ไปหลายรอบนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้เจออันนี้นะครับแต่ไม่ไรเดี๋ยวเขาก็จะแก้แล้วนะครับอ่าแล้วก็มี notice เพิ่มเติมนะครับ Trading Post แล้วก็ server transfer issue นะครับ สำหรับ Trading Post นะครับ ก็คือบอกว่าเขาทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ระบุต้นตอของปัญหาได้บ้างแล้วนะครับ แล้วก็ คนที่เจอปัญหานะครับ จะได้รับ เงินแล้วก็ไอเทมนะครับ ทองโกแล้วก็ไอเทม ที่หายไปนะครับ ช่วงนี้ น่าจะกลับคืนมาหมดนะครับเขาแก้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันก็คือคนที่ติดปัญหาเรื่องการย้ายเซิร์ฟที่ย้ายไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับการที่มี active contract ก็คือ สินค้าที่ขายหรือว่าสินค้าที่ซื้ออยู่นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยยกเลิกไม่ได้นะครับ unable to cancel active contract ด้วยก็คือบางทีกดยกเลิกยกเลิกไม่ได้ หรือบางทียกเลิกไปแล้วนะครับ แต่ในระบบมันยังค้างอยู่ทำให้ทำการย้ายเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เขาก็จะแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เรายังมีนะครับข้อมูลว่าเรามี ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมีอะไรอยู่อีกบ้างนะครับ ให้กดเข้าไปดูได้ แต่ว่ากดกดเข้าไปดูนะครับปึ๊บ อ่านี่นะครับนี่คือ list ที่เขา list ไว้แล้วนะครับ ว่ามันเป็น Bug หรือมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะแก้นะครับ นี่ครับนี่ครับ เกมเกม new bug นะครับ บัครายวันนะครับ หลังจากออก patch หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ มาเนี่ยโหบัคค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดระบบ Outpost Rush ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ บัคเก่าก็ยังมีบัคใหม่ก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อืม แต่ก็ ผมพอจะเข้าใจนะครับคือเกมมันเพิ่งจะออกเป็นตัวเต็มๆมาช่วงเดือนสองเดือนเดือนนะเดือนกว่าๆอาจจะมีบั๊กได้นะครับ ถึงจะน่าหงุดหงิดไปบางครั้งก็เถอะนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆเจอ บั๊กตรงไหนที่มีปัญหามีอะไรกันได้นะครับ ก็ถ้าตรงไหนที่ทราบเนี่ย report ให้ทางทีมงานเขาได้แก้ไปด้วยก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเซิร์ฟเปิดมาเจอกันใหม่นะครับ ว่าเราจะมีบั๊กอะไรกันอีกบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ